ครับแล้วนี่เป็นหน่อน้ำว้าดำนะครับที่ผมขุดแล้วมันเสียแต่มันก็ใช้ได้แต่ขายไม่ได้ครับเดี๋ยวเขาจะด่าเอา ผมก็จับไปแช่น้ำไว้นะครับแช่น้ำไว้สักประมาณไม่รู้กี่วันนะครับดูจนรากมันงอก รากมันงอกแล้วเห็นไหมฮะรากมันงอกแล้ว เนี่ยฮะที่จริงมันขายได้แต่ว่าขายไปเดี๋ยวจะโดนด่าว่าโอ๊ยอะไรขนาดนี้ เนี่ย รากมันงอกผมก็เอามาทั้งแช่น้ำอย่างนี้นะ ครับแช่น้ำอย่างนี้แล้วก็เอามาปลูกครับ ยังอย่ายกไม้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวรากนี่มันจะโดนอากาศแล้วก็แห้ง เอาออกมาแล้วก็ตัดสั้นเท่านี้เองครับฝังลงไปเลยครับอึ๊บฝังไปอย่างเดิมฮะเก็บไว้รากมันเยอะรากมันเยอะแล้วรากมันเยอะแล้วตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยเห็นไหมฮะ รากมันเยอะแล้ว ก็ฝังลงไปครับ เหมือนเดิมครับฝังลงไปให้มิดอึ๊บ นะครับมันจะเอ็ดเอียงก็ช่างมันครับ สิ่งสำคัญคือมิด กลบให้มิดครับ เป็นครับรับรอง เนี่ยครับกลบให้มิด คือจะให้รากแห้งนะครับ คือถ้ามันมีรากอย่างนี้แล้วเนี่ย ต้องรีบรดน้ำทันที ครับมันจะได้รากมันจะได้ไม่แห้งเดี๋ยวมันคือเราอยู่ในถังเนี่ย มันหากินได้อยู่แล้วไง มันมีน้ำมันจะชื้นที่ถ้าเรายกมาแล้วก็รีบปลูกเลยเนี่ยรากมันยังไม่สัมผัสกับอากาศ มันก็จะไปได้ครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วรดน้ำเลยนะครับ รดน้ำเลยให้ชุ่มที่สุดครับแต่ผมไม่มี เอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเหลือๆแล้วครับแล้วก็รีบเหยียบ คือยังไงมันต้องแน่นเลยครับผม คือรากต้องแน่นเลย ครับอึ๊บอันนี้ก็เหมือนกันฮะเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เตรียมปลูก อุ้ยแช่ไว้นานแล้วอึ๊บ รดน้ำช่วยหน่อย คืออย่าให้ราก เนี่ยครับ อย่างเงี้ยเป็นครับเพราะว่าเดี๋ยว น้ำมันก็ซึมลงไปครับผม ให้น้ำลงซึมไปถึงรากให้ได้ ปึ๊บ ยังไม่มั่นใจก็เติมไปอีกครับ น้ำต้องถึง ลดให้น้ำถึงรากครับตอนนี้ ต้องมั่นใจว่าน้ำถึงราก เหยียบครับเหยียบเพื่อให้ความชื้นมันอยู่ ให้ความชื้นมันอยู่ภายใน เอาซะละครับเสร็จแล้วก็ เหมือนเดิมครับเศษหญ้าเศษฟาง ในสวนผมเยอะเพราะว่าผมตัดหญ้าวางไว้ไง นี่ครับ กันไว้กันคายน้ำครับ เท่านี้ก็ได้แล้วครับรับรองเดี๋ยวมันก็เป็นเอง เดี๋ยวมันงอกออกมาเองครับแบบนี้ครับผมโอเคเนาะ ผมยังเหลืออีกหน่อนึง อีกหน่อนึงก็วัดดวงกันครับหน่อนี้ <laughs> เนี่ยฮะ ยาวไปครับยาวไปสำหรับผมยาวไป นี่ครับ ยังไงมันต้องเดี๋ยวมันก็งอกขึ้นมาครับถ้ามันไม่งอกขึ้นมาอย่างนี้มันก็จะงอกตามตาตามแล้วออกมาเองครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องปลูกยาวครับเหนื่อย ควางมาตรงเนี้ย อันนี้ผมก็ปลูกเดี๋ยวไปปลูกตรงที่ สวนก็แน่นแล้ว <laughs> เมตรเดียวแล้วตอนเนี้ย นี่ต้น นี่ต้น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  คนอื่นก็ปลูกได้3 ต้นนะผมปลูกได้เป็น10อ่ะทีนี้เนาะอันนี้ไม่ต้องดูแล้วครับผมก็ปลูกเหมือนกันนี่แหละครับผม มือเดียวครับมันจะได้เสร็จเร็วๆเข้าเดี๋ยวรากมันจะแห้งโอเคครับสวัสดีครับ